อ่ะมาฮะ ก็ก่อนอื่นก็หา ไอ้พื้นที่ฐานให้เจอก่อนใช่ไหม ถ้าเป็นพี่ทำพี่อยากจะเอาสี่เหลี่ยมลบสามเหลี่ยมทิ้ง ถูกไหมเนาะเนาะ สี่เหลี่ยมคือ18กับ28นะครับ สามเหลี่ยมคือเท่าไหร่วะ28ลบ16เหลือเท่าไหร่ฮะ28ลบ16เหลือเท่าไหร่เหลือ12ป่ะ แล้วก็18ลบ7เหลือ11นะครับ เพราะนั้นพื้นที่ฐานปริมาตร คูณสูง นะครับ พื้นที่ฐานตรงนี้ มันก็คือ สี่เหลี่ยม28คูณ18ลบออกด้วยสามเหลี่ยมเศษ1ส่วน2คูณฐาน11คูณสูง12นะครับ แล้วก็คูณด้วยสูงสูงคือ38จบ ใช่ไหมคิดเลขออกมา สูง38อะไรอย่างนี้นะครับ อือฮึ ถูกไหม คิดเลข28คูณ18 504นะครับ ลบด้วย66นะ438คูณด้วย38 16,000เลย คำตอบคือ166 400 644หน่วยเป็น หน่วยยกกำลัง3ลูกบาศก์หน่วยนะครับจบ โอเคไหม จบไหม เรียบร้อย ครับผม